มีคำถามมากมายในใจ ที่ตัวฉันไม่เคยพูดไป แต่วันนี้จะบอกให้ฟัง มีแต่ฟ้าที่เปลี่ยนไปแต่ใจฉันยังเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะ ผ่านไปนานเท่าไร แต่ตัวฉันยังเหมือนเดิม ว่าการที่เราไม่ได้เจอเป็นเช่นไรเธอ รู้บ้างไหมเธอ ว่ามีคน ที่ยังคิดถึงเธอ
แต่พอเธอเข้ามา ก็ทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป จากที่ไม่เคยจะเข้าใจ แต่วันนี้รู้แล้วหัวใจ I'm waiting for you ที่รอเธอตรงนี้จะไม่ไปไหน ไม่ให้เธอต้องเสียใจไม่
ให้เรื่องของเธอกับใครคนนั้นต้องมาพังเพราะฉันเดา และทิ้งฉันไว้ตรงนี้ นี่คือคำอวยพรจากฉันที่ให้ เธอ
ใช่คน เธอต้องการหลุดจากวังวน ต้องไม่ยอมทนอยู่อย่างนี้ เธอเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา เธอเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บให้ปวดร้าวเพราะทำดีเท่าไหร่ก็ได้เพียงความว่างเปล่าถ้าหากทุ่มเทให้คนที่ไม่มีหัวใจ
ก็ เอาจริงๆวี่เป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับผมแล้วก็เรามีโอกาสได้ทำเพลงได้ร้องเพลงมาเรื่อยๆครับผมวี่มีโอกาสได้ไปแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับการทำเพลงเบื้องหลังการทำเพลงอย่างงี้แล้วเรารู้สึกชอบเรารู้สึกแบบว่าเราอยาก ทำเพลงสักเพลงให้กับใครสักคนอย่างงี้ที่ถ่ายทอดโดยแบบว่าที่เราแต่งให้แล้วเราให้เขาร้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันแบบมันเป็นทางใหม่ของเรามากกว่าที่เราแบบชอบที่จะร้องเพลงเรารู้สึกว่าแบบโอเคเราอยากจะเปิดเป็นค่ายของตัวเองครับผมนานครับผมใช้เวลาตัดสินใจเป็นปีเพราะว่ามีคนบอกจะให้วี่ทำมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมถ้าอะไรที่เรายังไม่พร้อมเรารู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะทำแต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วเรารู้สึกว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะต้องทำแล้วแล้วเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดด้วยครับ คอนเซปต์ค่ายเพลงผมเป็นเพลง ป๊อปฟังง่ายสบายๆครับผมเป็นเพลงที่ติดตลาดติดหู mass แต่มีความอินดี้อยู่ในนั้นด้วยครับ
แล้วอย่างเวลาคัดเลือกศิลปินเรามี เกณฑ์คัดเลือกยังไงบ้าง
หน้าตาไม่เกี่ยวครับผมเอาที่ความสามารถล้วนๆเลยครับผม หน้าตาเป็นผลพลอยได้แล้วกัน แต่ก็รู้สึกว่าเราชอบใครเราแบบเห็นความเป็นเอกลักษณ์หรือ character อะไรจากเขาเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราชอบเราก็จะทักไปเลยเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่อยากให้เขาแบบต้องรออะไรอย่างงี้เราจะไม่รออะไรเราก็เลยเรียกเขามาเลยอะไรเงี้ยก่อนที่เรา นำเขามาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า character ของเขาเนี่ยจะไปในทางไหนเพลงต้องเป็นเพลงแนวไหนอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ละคนวีก็ทำการบ้านใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วก็ออกมาเป็นเพลงให้ทุกคนได้ฟัง
ติดต่อนะคะ ก็นึกว่าวี่ล้อเล่นค่ะทุกคนก็คือแบบเหมือนเพื่อนชวนกันร้องเพลงว่าแบบเดี๋ยวแต่งเพลงให้นะ อยากร้องไหมนี่ก็เลยแบบตอบเล่นๆไปค่ะว่า เดี๋ยวไปร้องนะ แต่คือพอไปหน้าเซตก็คือทุกอย่างอลังการมากเลยค่ะ เขาแบบเต็มที่ทุกอย่างมากจริงๆเราก็เลยแบบคนนี้มาจริงค่ะ
อืม
อืม
Alavy ค่ะ
ถึงปล่อยซิงเกิลหรือยังคะซิงเกิล
ครับครับ
ค่ะตอนนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ
แรก
ชื่อเพลงว่า Waiting for You ค่ะ ก็ produced by Alavy เลยค่ะ ก็สามารถไปรับชมได้ที่ YouTube Alavy นะคะ Studio
ครับผม
อืม
ตอนแรก <chuckles> ดีใจมากเลยครับเพราะว่า
ยังไง
ด้วยตัวผมอะอยากทำอยากมีเพลงของตัวเองอยู่แล้วครับแล้วก็ คิดว่าพอวี่ทักมาอย่างเงี้ยก็รีบตอบกลับไปเลยว่า โอเคตกลงอยากทำมากครับผม
ตอนแรกก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็ติดตามผลงานของวี่ตลอด ก็รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มีความทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากค่ะ แล้วพอได้ฟังเพลงก็รู้สึกว่าเออชอบ แล้วก็ดีใจที่วี่แบบเหมือนว่าเห็นอะไรในตัวเราสักอย่างแล้วก็ให้โอกาสเราเป็นหนึ่งในศิลปินค่ะ
มีบ้างครับผมเหมือนเราไม่ได้อยากแข่งขันกับใครเรารู้สึกว่าเราอยากทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม เราก็แอบมีนิดๆหน่อยๆแต่ก็ <tsk> โอเคครับผมเราโอเคเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ได้ให้แบบว่าสู้กับคำของคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ จุดเด่นของค่ายเราใช่ไหมครับผม ถ้าทุกคนได้ฟังเพลงของวีทุกๆเพลงเนี่ย มันจะมีกิมมิคของมันแต่ละเพลงบางอย่างที่ฟังแล้วAlavy อย่างงี้มันจะแบบว่ามันจะมีความแบบเล็กๆน้อยๆไม่ว่าเป็นทางคอร์ดหรืออะไรก็ตามมันจะมีแบบสักนิดหนึ่งเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ของซิงเกิลของน้องๆที่ออกไปเป็นโปรเจกต์ชื่อ My Love Story Project ครับผมตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ3เพลงครับผมเหลือเพลงของน้องเนมครับ
อืมความรักของคนเราแต่ละคนจะต่างกันไหม
ใช่ครับ
ของเรา
ผมจะเล่าแตกต่างแต่ละมุมมองความรักในแต่ละมุมมองของแต่ละคนเลยแบบผ่านลิซ่าผ่านของนิ้งผ่านเนมผ่านวี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็แต่ละเพลงก็จะ
อืม
ใครอยู่ในช่วงไหนก็เรียกฟังเอาครับผม
แสดงว่าเราต้องผ่านการอกหักมาเยอะสิถึงแต่งเพลงได้เออต้องพูดคำนี้ก่อนเลย
ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็เรามีประสบการณ์เยอะความเข้าใจเราก็จะมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เราทำงานได้แตกต่างมากขึ้นครับผมไม่กดดันตัวเองครับผมรู้สึกว่าผมทำได้และผมอยากทำผมจะทำมันให้เต็มที่ครับผมก็สำหรับค่าย Alavy Studio นะครับผมก็เปิดเป็นทางการเรียบร้อยแล้วผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ทั้งโปรเจกต์ My Love Story Project แล้วก็ Alavy Studio Concert ในวันนี้ด้วยครับผมก็ช่องทางการติดตามนะครับผม Facebook Alavy Studio IG Alavy Studio ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ